ตอนที่ 637 เสียงของหลินเทียนนั้นเย็นเยือกอย่างมาก แถมยังไม่มีเยื่อใยอะไรเลยแม้แต่น้อย ทิ้งเอาไว้เพียงแค่จิตสังหารที่พวยพุ่งออกมาเท่านั้น เขาได้ก้าวออกไป พร้อมทั้งโบกมือขวาออกไปในทันที เพื่อคว้ากระบี่ที่ก่อตัวขึ้นจากกลีบดอกบัวเอามาไว้ในมือของเขา ก่อนที่จะฟาดฟันมันออกไป มือซ้ายของชายชราได้ขาดออกไป ก่อนที่มันจะเปล่งประกายออกมาเป็นแสงระยิบระยับ เสียงกรีดร้องอย่างดังถูกส่งออกมาไม่หยุดหย่อน แขนซ้ายและขวาของร่างวิญญาณนี้ได้ถูกทำลายหายไปแล้ว ขณะที่ร่างกายของชายชราได้ถูกเสียบตึงเอาไว้กับพื้น ทำได้แต่พยายามตะเกียกตะกายอย่างบ้าคลั่ง แต่น่าเสียดายที่มันเปล่าประโยชน์ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาได้รับความเสียหายจากแก่นพลังชีวิตของหลินเทียน และยังต้องรับมือกับการโจมตีของพญานาคอีก แถมตอนนี้ยังถูกดูดพลังออกไปจากถ้ำแห่งนี้อีก มันจึงทำให้ถึงขีดจำกัดของดวงวิญญาณเขาแล้ว และทำให้ไม่สามารถขัดขืนกลีบดอกบัวที่เสียบตึงร่างของเขาเอาไว้ได้แม้แต่น้อย หยุดนะ จักรพรรดิที่เก้าได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง หลินเทียนได้แต่แสยะยิ้มออกมาอย่างเย็นชา ระหว่างที่เขาฟาดฟันกระบี่ในมือออกไป เพื่อทำลายขาซ้ายของชายชราจนสลายหายไป ชายชราได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง ด้วยใบหน้าที่หวาดหวั่นและเกรงกลัว หยุด หยุดนะ ข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้วจริงๆ ปล่อยข้าไปเถอะ ปล่อยข้าไปเถอะนะ ร่างวิญญาณของเขาที่กำลังจะถูกทำลายลงไปนั้น ซึ่งมันเกิดความเจ็บปวดที่คนธรรมดาไม่สามารถจะแบกรับมันได้แม้แต่น้อย ปล่อยเจ้าไปงั้นหรือ หลินเทียนได้เสียออกมา กระบี่ในมือของเขาได้ฟาดฟันออกไปอีกครั้ง ทำให้ขาขวาของชายชราแหลกสลายหายไป เสียงกรีดร้องดังสนั่นหวั่นไหว ถูกส่งออกไปทั่วทั้งถ้ำแห่งนี้ เสมือนกับเสียงร้องโหยหวนของผีร้ายก็ไม่ปาน จักรพรรดิที่เก้าและคนอื่นๆ ได้แต่แสดงสีหน้าที่โกรธจัดออกมา พร้อมทั้งคำรามออกมาอย่างดังว่า ระยำ ยังไม่หยุดมืออีกกันหรือ หลินเทียนได้ใช้กระบี่ทำลายขาและแขนของร่างวิญญาณ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษที่อยู่ในเขตแดนปลุกพลังของพวกเขา นี่จึงทำให้ดวงตาของพวกเขาแดงก่ำขึ้นมาโดยทันที สำหรับหลินเทียนแล้ว เขายังคงแสดงสีหน้าไร้อารมณ์ใดๆออกมา ระหว่างที่ร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยตาประทับมังกร ด้วยใบหน้าที่เย็นเยือก เขาได้จ้องมองออกไปยังชายชราที่ถูกเหยียบเอาไว้กับพื้น ก่อนที่กระบี่ในมือของเขาจะยกขึ้น และเล็งไปที่ศีรษะของฝ่ายตรงข้าม นี่จึงทำให้สีหน้าของผู้คนในรอบพากันเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง หยุดนะ เจ้าหนุ่ม หยุดเดี๋ยวนี้ ปล่อยข้าเป็นเถอะ ข้ายอมรับข้อเสนอทุกอย่างของเจ้า ข้าจะไม่คืนคำอย่างแน่นอน ชายชราได้ร้องขอความเมตตาออกมา หลินเทียนได้ก้มหน้าลงไปทางเขา พร้อมกับเอ่ยขึ้นมาว่า งั้นก็ไปดีซะนะ หลังจากพูดจบแล้ว กระบี่ในมือของเขาก็ได้ฟาดฟันออกไปโดยทันที ฟุบ คลื่นกระบี่ที่หมุนวนถึงขีดสุดได้ฉีกร่างวิญญาณของชายชราออกเป็นชิ้นๆโดยทันที แหลกสลายอย่างสมบูรณ์ นี่จึงทำให้บรรยากาศโดยรอบถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบสงบโดยทันที เจียงเหลาอานที่อยู่ด้านนอกก็ถึงกับผงะไป เพราะว่าหลินเทียนมันบ้าถึงขั้นกล้าสังหารบรรพบุรุษของราชวงศ์หยาน หลินเทียน เสียงคำรามได้ถูกส่งออกมาจากทางจักรพรรดิที่เก้าที่มีดวงตาสีแดงก่ำพร้อมทั้งร้องคำรามออกมาอย่างดังว่า ไอ้ชาติชั่ว เจ้ากล้านักนะ เขาได้ใช้ทรัพยากรไปมากมาย เพื่อค้นหาตัวบรรพบุรุษ แต่ว่าตอนนี้กลับถูกสังหารลงด้วยน้ำมือของหลินเทียน ราชวงศ์ของข้าและเจ้าจะไม่ญาติดีกันอีกต่อไป จะต้องตายกันไปข้าง ผู้คนทั้งหลายที่อยู่ด้านนอกของถ้ำแห่งนี้ ต่างก็พากันส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างดัง ด้วยดวงตาสีแดงก่ำแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่น้อย แม้ว่าพวกเขาอยากจะกระโจนออกไปเพื่อฉีกร่างของหลินเทียนก็ตาม แต่ด้านนอกถ้ำล้วนแต่ถูกปกคลุมไปด้วยอาณาเขตอันตรายมากมาย ซึ่งหากว่าพวกเขาบุกฝ่าเข้าไปก็จะต้องตายอย่างแน่นอน หลินเทียนได้กวาดสายตามองออกไปเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะสำรวจพื้นที่โดยรอบ หลังจากที่เขาได้สังหารชายชราลงไปแล้ว เขาก็ได้คิดหาหนทางที่จะหนีออกไปจากที่แห่งนี้ให้ได้ เพราะแม้ว่ามันจะปกคลุมร่างกายเอาไว้ด้วยตาประทับมังกรก็จริง แต่พลังฉีในร่างกายของเขาก็ยังคงถูกดูดกลืนออกไปอยู่ดี จึงทำให้เขาต้องรีบออกไปจากที่นี่พร้อมกับพญานาคให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นแล้ว พวกเขาก็จะต้องถูกสูบจนแห้งตายอยู่ในที่แห่งนี้แน่ๆ เขาได้เก็บเอาก้อนหินสีน้ำเงินกลับไปอย่างระมัดระวัง ก่อนที่เขาจะแผ่ตาประทับมังกรออกไปรอบทิศทาง แม้ว่าการวิเคราะห์และการจัดการอาณาเขตภายนอกและภายในจะดูเหมือนกัน แต่มันก็ยังต่างกันอยู่มาก เพราะว่าภายในนี้มันยากกว่าด้านนอกมาก เพราะถึงอย่างไรมันก็เป็นสถานที่ที่สามารถเข้ามาได้ง่ายๆ แต่การออกนั้นมันเป็นอะไรที่ยากมาก เฮ้อ เสียงเสียได้ถูกส่งออกมาจากทางเจียงเหลาอาน ระหว่างที่เขาจ้องมองไปทางหลินเทียนและพูดว่า ขนาดผู้อาวุโสที่อยู่ในเขตแดนปลุกพลังยังติดอยู่ที่นี่ตั้งหลายปี และแม้ว่าเจ้าจะครอบครองเคล็ดวิชาฝังมังกรฉบับสมบูรณ์ก็จริง แต่การจะออกไปจากที่นี่ได้ ก็ต้องใช้เวลาที่นานมากๆทว่าด้วยระดับพลังของเจ้าในตอนนี้แล้ว เจ้าคิดว่าจะทนได้สักกี่น้ำกัน เจียงเหลาอันนั้นรู้ดีว่าถ้ำแห่งนี้มันดูดกลืนพลังฉี ดังนั้นชายชราคงไม่แห้งเหี่ยวขนาดนั้น แถมขนาดผู้เชี่ยวชาญเขตแดนปลุกพลังยังอยู่ในสภาพแบบนั้น แล้วหลินเทียนที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิภาจะทนอยู่ได้นานสักแค่ไหนกัน ยังไงมันก็ไม่มีทางเทียบเท่ากับเขตแดนปลุกพลังได้อยู่แล้ว เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกว่าข้าจะทนได้อีกนานแค่ไหน ข้าที่เข้ามาที่นี่ก็ต้องมีความมั่นใจอยู่แล้วว่าจะออกไปได้อย่างแน่นอน หลินเทียนได้พูดต่อด้วยใบหน้าที่เย็นเยือก ระหว่างที่กวาดสายตามองออกไปยังทุกคน แล้วพูดต่อว่า แต่พวกเจ้าที่ขาดคนอย่างข้าไปน่ะข้าก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ว่าจะออกไปจากสถานที่แห่งนี้ และถ้ำแห่งนี้ได้ยังไงกันคำพูดของเขาถึงกับทำให้สีหน้าของผู้คนโดยรอบเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เมื่อคิดถึงสภาพแวดล้อมที่อันตรายทั้งหมดแล้ว พวกเขาก็ได้แต่รู้สึกขนลุกซู่ไปทั่วทั้งตัว เจียงเหลาอานได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า ไอ้หนู เจ้าอย่าคิดว่าเจ้าเป็นคนเดียวที่สามารถจัดการกับสภาพแวดล้อมเหล่านั้นได้ ข้าเองก็เชี่ยวชาญด้านนี้เหมือนกัน ระหว่างทางเข้ามาข้าก็สามารถจัดการกับพวกมันได้อย่างง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเจ้าด้วยซ้ำ งั้นหรือท่านปรมาจารย์เจียง หลินเทียนได้เสยยิ้มออกมา ระหว่างที่เขากล่าวจิกกัดออกไป และพูดต่อว่า เรามารอดูกัน แน่นอนว่าเจียงเหลาอานเองก็ตระหนักได้ถึงคำพูดจิกกัดของหลินเทียนดี จึงได้ทำให้ใบหน้าของเขาซีดลง และตอบกลับไปว่า เจ้า หลินเทียนได้เสยยิ้มออกมาอย่างเย็นชา และไม่ได้สนใจคนที่อยู่ด้านนอกอีกต่อไป เขาได้ย่อตัวลง ระหว่างที่พญานาคได้กลับคืนสู่สภาพของมัน แล้วเกาะอยู่ที่ไหล่ของเขาเอาไว้ ซึ่งมันเป็นเพราะขนาดที่หดเล็กลง จึงทำให้พลังชีวิตที่กำลังเสียไป ลดน้อยลงไปเช่นเดียวกัน เขาพยายามตรวจสอบสภาพแวดล้อมพื้นที่โดยรอบอย่างตั้งใจ เวลาได้ผ่านไปกว่า7วันเต็ม และในช่วง7วันนี้ พลังชีวิตของเขาก็ยังคงถูกสูบกลืนออกไปอย่างบ้าคลั่ง และมันเป็นเพราะว่าเขาได้หมุนวนเคล็ดวิชาฝังมังกรในตัวไปด้วย จึงได้เพิ่มการเผาผลาญพลังงานของเขา และส่งผลให้เขาหยิบเอาก้อนคริสตัลออกมากองใหญ่ เพื่อจะทำการฟื้นฟูพลัง ระหว่างนี้จักรพรรดิที่9และคนอื่นๆ ต่างก็เฝ้าอยู่ด้านนอก โดยเฉพาะจักรพรรดิที่9และผู้เชี่ยวชาญอีก2คนที่เหลือ ซึ่งมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง และได้แต่กำหมัดเอาไว้แน่น โดยที่ไม่ขยับไปไหน พอต้องการจะเห็นภาพที่หลินเทียนล้มเหลวและตกตายลงภายในถ้ำแห่งนี้ เวลาได้ผ่านไปกว่า7วันอย่างรวดเร็ว ตาประทับมังกรมากมายได้โบกสะบัดขณะที่เปล่งประกายออกมาอย่างเจิดจรัส หลังจากนั้นก็ปรากฏกระบี่ที่ห่อหุ้มไปด้วยตาประทับมังกรขึ้นในมือของหลินเทียน พร้อมทั้งฟาดฟันออกไปตรงหน้า ผึบ ผนังด้านข้างถูกฟันออกจนเกิดเป็นรอยร้าว ก่อนที่หินจะถล่มลงมา หลินเทียนยังคงจ้องมองออกไปด้านหน้าด้วยดวงตาที่ราบเรียบและผ่อนคลาย ดีมาก ดวงตาของเขาพลันเป็นประกายขึ้นมาโดยทันที ช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ เขาได้ใช้คริสตัลวิญญาณไปมากกว่า 500 กิโลกรัม เพื่อสร้างอาณาเขตปลอดภัยขึ้นรอบตัวของเขาทำให้เขาสามารถฟาดฟันกระบี่ที่ห่อหุ้มไปด้วยตาประทับมังกรออกไป และพบว่ามันไม่มีลำแสงสังหารถูกส่งออกมาอีกแล้ว มันทำให้เขาหมดห่วง พร้อมทั้งฟาดฟันกระบี่ออกไปอย่างต่อเนื่อง เสียงคลื่นกระบี่ถูกส่งออกไประหว่างที่เกิดเป็นรูลึก ซึ่งทะลวงออกไปอีกทาง มันเป็นเพราะว่าถ้ำแห่งนี้มีความหนามากๆ เขาจึงไม่รู้ว่าเส้นทางที่เขาขุด หรือที่เขาเลือกมันจะนำเขาไปที่ไหน และมันก็ไม่ใช่หัวใจสำคัญ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เวลาครึ่งเดือนมานี้ เขาสามารถออกไปจากที่นี่ได้ในที่สุด เจียงเหลาอานและคนอื่นๆ ที่อยู่ภายนอกเอง ต่างก็พากันแสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไปออกมา เพราะว่าหลินเทียนสามารถหนีออกไปจากภายในแห่งนี้ได้ในเวลาครึ่งเดือนเท่านั้น เจ้าทำไมถึงได้เร็วขนาดนี้ เจียงเหลาอานอดที่จะส่งเสียงออกมาไม่ได้ จักรพรรดิที่เก้าและคนอื่นๆเอง ก็ต่างพากันแสดงสีหน้าที่หม่นหมองออกมาอย่างมาก เพราะว่าบรรพบุรุษที่อยู่ในเขตแดนปลุกพลังของพวกเขา ถูกขังอยู่ที่แห่งนี้นานนับ10 ปี ทว่าหลินเทียนกลับสามารถหนีออกมาได้ในระยะเวลาครึ่งเดือนเท่านั้น ไอ้คัมภีร์ฝังมังกรระยำ จักรพรรดิที่เก้าพลันรู้สึกเกลียดชังคัมภีร์นี้เป็นอย่างมาก เพราะหากว่าไม่มีมันแล้วล่ะก็ หลินเทียนจะกลับออกมาภายในระยะเวลาครึ่งเดือน ด้วยระดับพลังเขตแดนจักรพรรดิพาระดับที่ 9 ได้ยังไงกัน หากไม่ใช่เพราะมันแล้ว เจ้าหลินเทียนคงได้ตกตายอยู่ในที่แห่งนั้น และมันก็ทำให้เขาลืมไปว่า หากไม่มีหลินเทียนแล้ว มันจะทำให้พวกเขาถ่อมาถึงที่นี่ได้ยังไงกัน หลินเทียนได้หันหลังกลับไปทางพวกเขา ก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่าข้าคาดหวังว่าจะได้เห็นพวกเจ้าตกตายในสถานที่แห่งนี้ทั้งหมด แต่หากว่าพวกเจ้ายังไม่ตายก็ดี หลังจากที่ข้าสำรวจที่นี่เสร็จแล้วข้าจะส่งพวกเจ้าไปดีด้วยตนเอง หลังจากนั้นเขาก็ได้เสยะออกมา ก่อนที่เขาจะเดินออกไปตามเส้นทาง เพื่อขุดต่อไปเรื่อยๆ นี่จึงทำให้ร่างกายของเขาจางหายไปจากระยะสายตาของผู้คนทั้งหมดอย่างรวดเร็ว ไอ้ระยำ ไอ้ชาติชั่ว จักรพรรดิที่เก้าได้ส่งเสียงออกมาอย่างดัง หลังจากที่เขาหันกลับมาแล้ว หลินเทียนก็ได้ฟาดฟันกระบี่ออกไปด้านหน้าเป็นพักๆ จนถึงช่วงที่ผ่านไปได้ประมาณ4 ชั่วโมง เขาก็ได้ขุดมาถึงทางเชื่อมที่ส่องประกายแสงออกมาจากพื้นที่ด้านหน้า เขาได้กระโดดออกไปเหยียบลงบนพื้นที่ด้านหน้าโดยทันที ฟุบ วินาทีที่เขาได้สัมผัสลงกับพื้นดิน ก็ไม่รู้เลยว่าความรู้สึกเย็นเยือกได้พุ่งออกมาจากทิศทางไหน จึงส่งผลให้เขาพลันรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที ที่นี่มีลมพัดด้วยอย่างนั้นหรือ เขาได้แต่กวาดตามองออกไปรอบๆ ด้วยสีหน้าที่สงสัย ก่อนที่มันจะเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง มันเป็นสถานที่ที่คล้ายกับแม่น้ำที่มีสายลมพัดผ่านอากาศที่ค่อนข้างจะชื้น แต่ที่ด้านหน้าของเขามีโลงศพอยู่3โลงตั้งตระหง่านอยู่ข้างๆหุบเขา ซึ่งแต่ละโลงนั้นอัดแน่นไปด้วยพลังหยินทำให้ร่างกายของเขาได้แต่รู้สึกเย็นเยือกไปทั้งตัว